กราคม 2565 นี้นะครับพรรคก้าวไกลนะครับก็ยืนยันส่งสนามเลือกตั้งซ่อมทั้ง2จังหวัดนะครับก็คือจังหวัดชุมพรเขต1ซึ่งถือว่าเป็นสนามภาคใต้ตอนบนและก็สงขลาเขต6ก็เป็นภาคใต้ตอนล่างซึ่งเป้าประสงค์ที่เราตัดสินใจในการลงเลือกตั้งซ่อมทั้ง2สนามนี้ก็เพราะว่าเราเชื่อมั่นว่าสนามเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้จะเข้าใกล้การเลือกตั้งซ่อมใหญ่เต็มทีนะครับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน่าจะอยู่ได้อีกไม่เกิน1ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยสนามนี้จะเป็นบทพิสูจน์ให้กับทางพรรคก้าวไกลด้วยว่าเราจะทำงานมวลชนในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เรายังได้คะแนนน้อยที่สุดในบรรดาทั้ง4ภาคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หลังจากการทำงานในสภามีเสียงตอบรับมีเสียงชื่นชมในการทำงานในพื้นที่ภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นการทวงสิทธิ์ของหาดม่วงงามในจังหวัดสงขลาจนสุดท้ายยกเลิกโครงการไปพี่น้องประชาชนให้กำลังใจเข้ามาอย่างล้นหลามในพื้นที่จังหวัดชุมพรในพื้นที่ต่างๆในการสร้างแนวกั้นเขื่อนต่างๆที่ทางสสในพรรคก้าวไกลลงไปทำงานในพื้นที่จังหวัดภาคใต้โดยตัวแทนสสบัญชีรายชื่อทั้ง6ท่านของ พรรคก้าวไกลที่ทำงานในภาคใต้มาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาเกือบ3ปีเต็มนะครับเราก็เชื่อมั่นว่าเราจะคว้าใจของคน ภาคใต้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีมติของพรรคในการส่งนะครับขออนุญาต ประชาสัมพันธ์คุณทิวัฒน์ดำแก้วนะครับเป็นผู้สมัครสสจังหวัดสงขลาเขต6นะครับแล้วก็อีกหนึ่งท่านก็คือคุณวรพลอนันตศักดิ์นะครับเป็นว่าที่ผู้สมัครสส เขต1จังหวัดชุมพรนะครับทั้งสองท่านมีคุณสมบัติพร้อมที่จะลงสู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้ครับผม
ตรงนี้คุณสมบัติอะไรที่จะสามารถทำให้คว้าใจชาวใต้ได้คะเพราะว่าคู่แข่งนี่ก็ สายแข็งไม่น้อยทั้งพรรคพลังประชารัฐเองรวมถึงพรรคประชาธิปัตย์อะค่ะ
ในจังหวัดชุมพรนะครับซึ่งเราทราบกันดีว่าเป็นจังหวัดที่มีอิทธิพลสูงมีตระกูลการเมืองเก่าแก่ที่ครองตำแหน่งมาอย่างยาวนานและ คุณวรพลซึ่งเป็นตัวแทนของพรรคก้าวไกลที่ลงในเขตเลือกตั้งที่1นั้นเนี่ยเป็นตัวแทนของ เรียกว่าคนที่ทำงานการเมืองและต่อสู้ทางการเมืองมาอย่างขยันขันแข็งในพื้นที่ที่มีอิทธิพลสูงมากนะครับจังหวัดชุมพรมีแรงกดดันมีแรงกระเพื่อมสูงมากสำหรับคนที่เข้ามาทำงานฝ่ายประชาธิปไตยมีการถูกคุกคามอะไรต่างๆแต่คุณวรพลทำงานมากับพรรคตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่นะครับต่อเนื่องจนมาเข้ามาสู่พรรคก้าวไกลคุณวรพลได้ทำงานในพื้นที่ทำงานต่อสู้เชิงประเด็นอะไรต่างๆส่งข้อมูลมาให้กับพรรคก้าวไกลในการขับเคลื่อนในสภาโดยที่มีแรงกดดันสูงมากและครั้งนี้การตัดสินใจลงในสนามเลือกตั้งซ่อมซึ่งถือว่าเป็นสนามเลือกตั้งซ่อมในเขตที่มีอิทธิพลสูงคุณวรพลก็ไม่หวั่นและก็หนึ่งในคุณสมบัติหลักก็คือความกล้าที่จะต่อสู้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสมบัตินี้จะส่งผลให้กับพี่น้องประชาชนตัดสินใจได้ว่าถ้าหากคุณวรพลได้เข้ามาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอีกหนึ่งเสียงของพรรคก้าวไกลสิ่งหนึ่งที่เขากล้าแน่นอนคือกล้าท้าชนกับอำนาจอิทธิพลต่างๆในพื้นที่หรือแม้กระทั่งอำนาจอิทธิพลต่างๆที่เข้ามาต่อสู้ในสภาผู้แทนราษฎรได้ครับ ส่วนในจังหวัดสงขลาเขต6นะครับ ในสงขลาเขต6คุณตามนะครับซึ่งคุณตามเนี่ยก็มีบทบาทชัดเจนในกรรมาธิการที่ดินนะครับแล้วก็ได้ต่อสู้เรื่องของสิทธิที่ดินต่อสู้มาทำงานมาร่วมกันตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่นะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาสู่พรรคก้าวไกลเพราะฉะนั้นทั้งสองคนเนี่ยคุณสมบัติเรื่องของแนวคิดอุดมการณ์วิสัยทัศน์ค่อนข้างชัดเจนเนื่องจากว่าอยู่กับพรรคทำงานกับพรรคมาอย่างต่อเนื่องเราจึงมั่นใจมากในสองเขตนี้ใน2ผู้สมัคร2ท่านนี้นะครับแล้วก็ในจังหวัดสงขลามีพื้นที่ต่างๆมากมายที่ได้รับผลกระทบได้รับปัญหาไม่ว่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมจะนะที่ต่อสู้ก็มีตัวแทนผู้สมัครลงไปรับฟังนั่นคือคุณตามคนนี้ครับแล้วก็ในพื้นที่หาดม่วงงามที่สสประเสริฐพงศ์ได้เข้าไปต่อสู้จนสุดท้ายแล้วยุติโครงการถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในเขตเลือกตั้งแต่ก็มีการทำงานในจังหวัดสงขลาและคุณตามเนี่ยเกิดและโตในจังหวัดสงขลาเรียนอยู่ที่นั่นนะครับในวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาครับวันเสาร์ผมได้ลงไปที่พื้นที่จังหวัดชุมพรนะครับลงไปชุมพรก็ได้ไปตั้ง ทำงานกระบวนการต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดของพรรคเรียบร้อยแล้วก็ลงไปพบปะพี่น้องประชาชนก็มีการให้กำลังใจมีการส่งเสียงเชียร์ว่าปลดล็อกพันธนาการอิทธิพลของพื้นที่ได้แล้วอยากให้ฝ่ายประชาธิปไตยปักธงได้อยากให้ตัวแทนของพรรคก้าวไกลปักธงได้ในจังหวัดประตูสู่ภาคใต้นั่นคือชุมพรแล้วก็วันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลงไป จัดการเลือกตั้งตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดที่จังหวัดสงขลาก็ได้รับเสียงสนับสนุนจาก คุณครูของผู้สมัครคุณครูของคุณตามที่อยู่ที่นั่นนะครับนำกำลังใจมานำเพื่อนสมาชิกคุณครูมาบอกว่าพอได้แล้วกับการเมือง รูปแบบเก่าที่ต้องใช้นามสกุลหรืออิทธิพลสูงหรือเส้นสายทางการเมืองไม่ว่าจะระดับท้องถิ่นขึ้นมาสู่ระดับชาติแต่วันนี้อยากให้ลูกศิษย์คนนี้ที่ตั้งใจพัฒนาพื้นที่ตั้งใจพัฒนาพื้นที่จังหวัดสงขลามาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยได้เข้าสู่กระบวนการได้เข้าสู่สภาเพื่อไปแก้ไขเชิงโครงสร้างต่อไปครับ
ทีนี้พรรคจะใช้ยุทธศาสตร์อะไรในการหาเสียงอะคะ
ยุทธศาสตร์ของพรรคเนี่ยวันนี้เราต้องการสื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชนชาวใต้นะครับซึ่งแน่นอนว่าพรรคฝ่ายฝากฝ่ายถ้าเกิดเราแบ่งกันเป็นฝากฝ่ายฝ่ายทางรัฐบาลน่าจะมีการลงสมัครที่ชัดเจนแล้วนั่นก็คือพรรคประชาธิปัตย์และก็ล่าสุดพรรคพลังประชารัฐก็มีการยืนยันว่าจะมีการส่งตัวผู้สมัครทั้งสองเขตเลือกตั้งแล้วนอกจากนั้นก็ยังมี พรรคที่แนวคิดแนวอุดมการณ์ในเฉดสีในแนวทางของพรรคฝ่ายรัฐบาลอีกร่วมด้วยอีกประมาณ 1-2 พรรคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องตัดสินใจ อะไรหลายๆอย่างผสมผสานกันส่วนฝั่งประชาธิปไตยตอนนี้เนี่ยจากที่ผมดูข้อมูลแล้วก็จากที่ทราบข่าวก็คือจังหวัดชุมพรเนี่ยก็มีทางพรรคก้าวไกลแล้วก็ถ้าเป็นฝ่ายค้านด้วยกันก็น่าจะมีพรรคไทยศรีวิไลที่ส่งด้วยอีกหนึ่งท่านนอกจากนั้นยังไม่มีพรรคทางฝ่ายประชาธิปไตยท่านใดที่ แจ้งข่าวมานะครับณปัจจุบันยังไม่ทราบส่วนจังหวัดสงขลาเนี่ยก็น่าจะมีแต่พรรคก้าวไกลเพียงพรรคเดียวครับ
พอจะเปิดเผยเพิ่มเติมเรื่องแคนดิเดตผู้ว่ากทมได้ไหมคะ
ผู้ว่ากทมเป็นวันที่ 23 มกราครับผมอยากให้รออีกนิดนึงนะครับวันที่ 23 มกราเราจะเปิดตัวทีมผู้ว่าแล้วก็ตัวผู้ว่าครับผม
แต่มีความมั่นใจเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีความมั่นใจครับผมแล้วก็เราสื่อสารไปในทุกระดับแล้วแล้วก็เราสื่อสารมาอย่างยาวนานว่าพรรคก้าวไกลเราส่งสนามเลือกตั้งผู้ว่ากทมแน่นอน ครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมนี่ก็เป็นคำสัมภาษณ์นะครับจาก คุณณัฐชานะครับในฐานะ โฆษกนะครับพรรคก้าวไกล นะครับที่วันนี้ก็ได้มาแถลงนะครับเปิดใจนะครับว่าหลังจากนี้นะครับทางพรรคก้าวไกลจะส่ง ผู้สมัครนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับที่มีการเลือกตั้งซ่อมนะครับทั้งในจังหวัดชุมพร นะครับ แล้วก็ในจังหวัดสงขลานะครับที่ก่อนหน้านี้มีสสนะครับจากฝั่งฝ้าของประชาธิปัตย์ได้มีการถูกตัดสิทธิ์ ทางการเมืองนะครับไป นะครับผมซึ่ง ทางพรรคก้าวไกลก็จะส่งคนในพรรคนะครับที่เป็น2คนนะครับที่จะเข้าชิงครั้งนี้ด้วยรวมถึงมั่นใจนะครับว่าแม้ว่าที่ผ่านมานะครับทางพรรคก้าวไกลจะ ได้จำนวนสสในภาคใต้นะครับน้อยที่สุด นะครับแต่ในครั้งนี้พรรคก้าวไกลก็อยากจะได้เห็นนะครับ ได้ทราบถึง
สงขลาเป็นวิวัฒน์
คะแนน
ตันแก้ว
นะครับ หลังจากที่พรรคก้าวไกลนั้นได้มีโอกาสได้ทำงานนะครับผมว่า ผลคะแนนจะมีจำนวนมากขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็ทางคุณณัฐชาเองก็มั่นใจนะครับว่าทางคนใต้เนี่ย ก็จะมีการเปิดใจนะครับจะ พรรคก้าวไกลเองก็จะเข้าไปครองหัวใจของคนใต้นะครับใน หลายๆจังหวัดด้วยเช่นกันนะครับท่านผู้ชมส่วนรายละเอียดในเรื่องของ ผู้ว่ากทมนั้นคุณณัฐชานะครับก็เปิดเผยว่าในวันที่ 23 มกราคมทางพรรคก้าวไกลก็จะมีการเปิดตัว ผู้ ท้าชิงนะครับแคนดิเดตผู้ว่ากทมนะครับพร้อมทั้งทีมงาน ของกทมด้วยนะครับผม ก็ยังไม่ได้การเปิดเผยรายชื่อแต่อย่างใดนะครับแต่ หลังจากนี้ก็จะ อยากจะให้อดใจรอกันสักนิดนึงนะครับในการที่จะเปิดตัวผู้ท้าชิงนะครับ สนามผู้ว่ากทมนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่ สัปปายะสภาสถานนะครับ ที่รัฐสภาหรือที่รัฐสภาเกียรติกายแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมหากมีความคืบหน้าใดๆเพิ่มเติมนะครับ ผมจะนำมารายงานให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับยังไงตอนนี้ขออนุญาตตัดสายสัญญาณถ่ายทอดสดลงไปก่อนครับสวัสดีครับ